สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพรรษา สมภักดี กำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด ระดับการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่หนึ่ง สาขาวิชาชีพ เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาตอนต้นและตอนปลายที่โรงเรียนบ้านกอกวิทยาคาร และจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายที่โรงเรียนเมืองสวงวิทยาค่ะ และกิจวัตรประจำวันในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ จากการไปเรียนนะคะ กลับมาบ้านแล้วก็จะมาช่วยทางบ้านทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆในครอบครัวค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าทำอะไรบ้างและมีขั้นตอนยังไงบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ และขอบคุณทุกๆคนนะคะที่รับชมและรับฟังมาถึงจนจบคลิปนะคะ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณนะคะ